เป็นไงบ้างคะอันดับห้าค่ะวันนี้ทั้งคู่
โอ้โหดีใจมากๆครับ คือเป็นเพลงแรกด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้จะประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับ ก็ขอบคุณทาง JOOX ด้วยที่ให้อันดับห้ากับผมครับ
อ่าวิรู้สึกไงครับติด top five ของผมนะ
ครับ
มีเพลงของเราติดด้วยใน JOOX ร้อยอันดับด้วยอะไร
ในจุ๊บ
เหรอครับ
อ่า
เพลงเราไง
ที่เราโชว์วันนี้ไงที่เราโชว์ทั้งหมดเราติดทั้งหมดดู
เหรอฮะ
ติด
อ๋อ
เห็นปะ
หมดเลยเพลงเราก็ติด
โอ้
เอออ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากดีใจมากไม่คิดไม่ฝันเลยครับคือ
อืม
อืม
เป็นไงครับวันนี้เขาเป็นคอนเสิร์ตกลางฝน
ครับก็
ครั้งครั้งแรกเลยครับ มิติใหม่เลยแล้วผม
ก็
อะไรอ่ะ ผมก็ค่อนข้างไม่สบายด้วยเจอฝนเข้าไปก็ ครับ
อืมใช่ครับ
<laughs> เราอะ
ก็เป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่มาโชว์ท่ามกลางสายฝนใช่
คิดรู้สึกไงที่แบบแฟนยังเหนียวแน่นแล้วรอเรากลางฝนด้วย
โอ้โฮขอบคุณมากรู้สึกขอบคุณมากเลยครับคือฝนตกทุกคนก็ยังรออยู่หาร่มหาอะไรมากางบังกันขอบคุณมากครับ
ก็
ไปแล้วฮะ
ดูแลดูแลสุขภาพมันด้วยครับฝนมันตกกลับไปก็สระผมอาบน้ำครับ ผมก็จะกลับไปสระผมเหมือนกันครับ
แต่ช่วงนี้งานเราก็เยอะด้วย เพราะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ก็เดี๋ยวเราใช่ครับเดี๋ยวเราที่ล่าสุดที่เราจะมีก็จะเป็นเอ่อแฟ Fantopia ครับวันที่
หลายคอนเสิร์ตเลย อืม Fantopia ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ
อืมเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ซ้อมทั้งทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ครับและเดี๋ยว
ใช่ครับ
ไปเต้นเหรอคะ
อ่า
จะได้เห็น step
ครับผม เดี๋ยวเต้นขนาดไหนต้องไปดูแล้วกัน
อา
มันจะยิ่งกว่าในงาน meeting ที่ผ่านมาไหมคะ
ผมว่ามันมันจะมีอะไรใหม่ ๆ มาให้ดูครับ อืม
ใช่
จะมีเต้นด้วยไหมคะ
เต้นด้วยครับโอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องเต้นนี่ผมก็โอ้ต้องเก็บไว้โชว์
<laughs>
Fantopia ครับผมก็จริงๆ Fantopia เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบแสดงที่ Impact ของเราสองคนเนี่ยเรียกว่าเป็นเวทีที่ใหญ่มากใช่คือเมื่อก่อนนี่มีเป็นแต่คนดูอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้ขึ้นไปโชว์แล้วครับตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
มีอะไรอีก
ครับ
อ่ะแล้วก็มี fan meet
อ่ะ fan meet ค่ะเป็นยังไงคะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะมีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น Manila Live เอ่อ fan meet นะครับ
ใช่ครับ The Virtual Fan Meet
อ่าเป็น virtual fan meet ครับเป็นเป็น fan meet เฉพาะสำหรับชาว
ใช่ครับ ฟิลิปปินส์โดยเฉพาะใช่ก็
อ่าใช่ครับผม
คือเป็น
คือจะเป็นไลฟ์ที่ชาวฟิลิปปินส์จะดูได้เท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
คือเป็นครั้งแรกที่มาจากต่างประเทศ
ใช่ครับเป็นเอ่อเป็นครั้งจริง ๆ เราเคยมีเป็นไลฟ์ที่เป็นแบบ global มาแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะแบบ
ใช่
exclusive for for ฟิลิปปินส์ครับผม
ฟิลิปปินส์ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นที่นั้นที่แรกเหรอคะ
เอ่อเอ่อก็จริงๆจริงๆฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่มีมีแบบคนใช่แฟนๆของพวกเราเยอะเราก็เลย
แฟนคลับของเราเยอะใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นประเทศที่รู้สึกว่าน่าจะได้รับการตอบรับดีครับ
อืมจะมีอีก
เห็นว่าเตรียมความพิเศษมาเยอะเลย
มีครับหลายอย่างเลยครับแล้วเราก็มีรอบนี้เรามีอุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่า
มีแน่นอนครับ
จะมีประเทศอื่นๆอีกไหมคะ ที่มองมองไว้
จะมีตามมาไหม
เออ
อันนี้ที่เท่าที่ได้ยินก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เหมือนกันว่าเขาจะวางยังไงอะไรเงี้ย
มีครับ รอติดตาม ครับผม ไปที่ไหนกันต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แฟนๆจะเสียดายไหมอ่ะ แบบว่าเป็นแบบเป็นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยอดเจอเลย
ก็ ผมว่าไม่ต้องเสียดายครับจริง ๆ คือ อันนี้เราเหมือนอุ่นเครื่องกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราสามารถไปได้เราก็อยากจะไปไปหาไปเล่นสดๆอยู่แล้วครับ
ใช่ ครับ
อืม พี่ไบร์ทขออนุญาตถามถึงเรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว
คดีนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็จริง
คะตอนนี้
ๆ ตอนนี้ส่วนตัวผมอะผมผมผมมอบอำนาจให้ทางทีมพี่ทนาย แล้วก็ทางพี่ๆที่บริษัทจัดการแล้ว จริง ๆ ผมยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้รับอัปเดตเลยครับแต่ถ้ามีมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีบมารีบมาอัปเดตให้พี่ๆทราบนะครับ
อืม อย่างล่าสุดที่ทนายไปพี่ทนายบอกว่าอาจจะมีคนอื่นๆตามมารายรายอื่นๆตามมา
ครับ ครับ ก็จริง ๆ ไม่ไม่ไม่ทราบแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเหมือนพี่ๆเขาก็จะพยายามให้ผมได้โฟกัสกับกับงานที่ซ้อมกับกับกับเอ่อคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่ได้มาอัปเดตอะไรกับผมเท่าไหร่ครับ
อย่างในส่วนตัวเราสองคนเวลาเจอคอมเมนต์หรืออะไรในทางที่แบบไม่ดีอย่างเงี้ยรับมือกับมันยังไงอะคะ
ครับผมก็ ถ้าส่วนตัวผมผมก็จะถ้าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราปรับได้ เราก็พร้อมปรับเราก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ที่ที่ให้คำแนะนำเรา แต่ถ้าอันไหนที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมผมผมจัดการกับ ตรงนั้นไม่ได้หรือว่ามันเป็น เอ่อผมไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ผมก็ก็ก็ move on ไปก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาคิดอะไรเยอะแยะครับ
อย่างน้อง
และอย่างวินนะคะ
อย่างวินล่ะคะ
ครับจริงๆจริงๆก็เหมือนเหมือนกันเลยครับคือด้วยความที่ผมใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีบางอย่างผมก็อาจจะไม่รู้ว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงอย่างเงี้ยครับบางทีคอมเมนต์บางอย่างที่มันช่วยทำให้เราพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็ปรับในด้านนั้นแต่ส่วนในคอมเมนต์ที่เฮ้ยมันเหนือการควบคุมของเรามันเราไม่สามารถทำอะไรได้เราก็
รับมือยังไงบ้างตรงนั้น
ตรงนั้นไปครับ
แต่ไม่ถึงขั้นว่างดเสพโซเชียลไปเลย
อะไรนะครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
โพสต์โซเชียลไปเลยไหม
งดอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ก็จริง ๆ ส่วนตัวไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์คือเล่นโซเชียลแต่ว่าเราจะเล่นก็เช็คข่าวบอล อะไร
<laughs>
บอลแพ้อะนะ
อะ จะจะเล่นจะเล่นแบบทั่วไปมากกว่าจะไม่ได้แบบตามข่าวตัวเองอะไรเงี้ยครับ
พี่วินล่ะคะ มีไหมคะ
เออผมเหมือนกันเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ที่เล่นก็จะมีลงรูปโพสต์งานโพสต์รูปตัวเองประมาณนี้ใช่ครับ
โอเค